สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม I Am Alive นะครับ Chapter 2 กันแล้ว โอเค ทำไม part แรกมันดูเหมือน lag ๆกันอย่างเนี้ยไม่เล่น lag เลยเนี่ย ลื่นเลย แต่ภาพก็ มันไอ้นี่อ่ะ ภาพอ่ะ ภาพมันแบบขาวดำอะมันก็เลยแบบ
Who are you? He's my son. They stabbed him. He's...
อ๋อเขามาให้
Thanks so much. How did you get this?
ตาคนนี้นะครับ โอเค
Over there.
ซับไตเติลอะไรเราเปิดเรียบร้อยกันแล้ว
So you haven't been in Haddington since the event?
แล้วเราก็ต้องมาทางนี้ครับ
You know, shortly after it happened, I personally came to Tokyo.
ทางไหนได้มั่งวันนี้ ทางนี้อ่ะ เจอคนนี้ยุ่งครับ เกมนี้ผมจัด จบทุกๆ10 นาทีนะครับ
Don't fuck with me, sonny boy.
ป้าใจเย็นป้า ป้า ป้าผมขอโทษป้า กูก็มานี่แล้วเนี่ยป้า แม็กหมดด้วยป้าเอ้ย อ๋อข้ามนี่ครับ โอ้รีบรีบครับยิกครับยิก ไปไหนต่อวะ อ๋อ ฟึบฟึบ ดูภาพ
Well, the apartment's still standing. That's a good sign. Wasn't sure I'd ever see this place again.
บอกเลยครับ แปลอังกฤษไม่เก่งครับ เชิญท่านผู้ชมแปลกันเลย
Home sweet home.
เข้าไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นครับ แมรี่
Julie, are you there?
เด็กแน่เลยชื่อแมรี่นะครับ
There's no one here. I remember that day. What's this?
อันนี้บ้านเราหรือเปล่า
We have to go now because of the earthquakes. The evacuation team is waiting for us.
อุ้ย คันหู โอ้
We'll be taken to one of the emergency shelters.
ย โอ้ย เฮ้ ย
It's very hard to get precise information about the evacuation plan. I have no idea where we'll be in the next hour. If only you were here. I would tell you that I forgive you. For everything.
For now, all we can do is pray that you're alive.
โอ้ยร้อนว่ะต้องเปิดพัดลมมาเนี่ย เปิดตั้งนานแล้วด้วย
I don't know
แต่เพิ่งพูดครับ
We'll try to stay in Haventon, but we'll go wherever's safest. With Mary, I can't take any risks. We love you. Not a moment goes by that we're not thinking about you. Try to find us. We'll be waiting.
I am Alive
May 23rd.
เพิ่งมาบอกชื่อเกมตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วล่ะน้องเอ้ย โอเคครับ เราได้อ่านแล้วนะครับ
That's almost a year ago.
เอาครับ กล้องที่จ้องกล้องนะครับ ไม่ใช่จ้องนะครับ เอาล่ะ ก็ช่วงนี้เดี๋ยวจะพยายามอัพคลิปให้ลงเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ คือมันติดเรียน2 ทุ่มครับ เอาล่ะ นี่ครับ ปิดหน้าปิดตาครับ ฉันเสียใจ that you อันไม่ทันละ
It's here so long. I work backwards.
อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ น่าจะเกิด โลกจะแตกหรือเปล่าครับ ไม่มั่นใจครับไป เก็บของ
Closest to home cooking I'm gonna get.
ฟูดได้ละไป แล้วก็จบ เสียงเด็กอ่ะ ที่ไหนอ่ะ นู่นอุ้ยเด็กครับ ยิงได้ไหม ใครอ่ะ หนู ชื่ออะไร
Mary.
เอาแมรี่เหรอ Why เอาแมรี่หนีไปไหน Follow Mary ให้กูตามแมรี่ไปใช่ไหม
Mary!
แมรี่รอพ่อก่อนลูก พ่อเราจะไปช่วยลูกแล้วเนี่ย แมรี่เอาแล้ว แมรี่จะหนีกูทำไมเราแมรี่เอ้ย แมรี่ แมรี่
Mary, wait!
ตัดตรงนั้นก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไปแล้ว
Mary, it's me!
แมรี่เราด้วยอีดอกเอ้ย อุ้ยคำหยาบครับขออภัย โอ้โห
It's Daddy!
อ้าว เราต้องกระโดดดิ โหไม่เป็นสเต็ปเลยอ่ะ ดูตัวเราทำอ่ะ โอ้โห คนเล่นนี่ไร้สาระจริงๆอ้าวทำไมไม่กระโดดให้เราอ่ะ เอากระโดดแล้วแค่นี้ มันแมรี่มันขี้โกงอะครับ แมรี่มันมุดเลยอะดูแมรี่ทำ ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ น่าจะปีนได้ อุ้ย โอ้โห โดดสูงชิบหาย โอ้ย คน3คนเลยครับ
Kid's smarter than you.
จะรังแกเด็กเหรอ เดี๋ยว
Leave her alone. She doesn't have anything you want. Hey, you!
โอ้ย ขอโทษครับ ให้ทำคนที่มีปืนก็ไอ้นี่เลย
What happened to hospitality?
ได้แม็กมาแล้ว โอ้ย
My gun! Game over, man.
โอ้ย หลับครับ โอ้โหครับ
Hey, guy! Yeah, you!
ผมนี่เครียดเลย
You guys make a fella feel at home.
มึงเอากับกูปะล่ะมา จะลองเข้ามา หลับ
You can come out now. I won't hurt you.
You promise?
Yeah, I promise. Come on out. I have something to show you.
ฉันจะมีอะไรให้ดูเหรอ ประมาณนั้นหรือเปล่า
What's your name, sweetie?
I'm me.
ออกมา
I have a daughter on
ชื่ออะไรนะเธอชื่อใหม่
You can take it.
ชื่อไม่มีอะไรมีอะไรไม่รู้ แล้วเราจะ โอ้ยคัน อ๋อ ถ่ายกล้องวิดีโอกันครับ What did you do อ่านนะอ่านออกนะ แต่แปลไม่ได้ครับ เอากล้อง แฮร์รี่ ชื่อแรมเมอร์อีกเหรอ มามีเนเวอร์ Where you are you yeah I'm okay I'm with you now โอเคครับ ให้เด็กมาถือกล้องต่อ โอ้ย อยากเล่นแล้ว เด็กไปไหนเลยอ๋อ
When the quake settled a little, the mall was set up as an emergency shelter.
ต้องกินแล้วแหละ โอเค ว่าแต่ไปทางจังไดกัน
You and May should be safe there. At least for a while.
ก็น่าจะทางเก่าแล้วมั้ง ทางไหนอะ ทางไหน อ๋อ รัวครับรัว จบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไป
Do you remember what this place looked like?
Not so much. I was just a little girl then. Not grown up like now.
Oh, yeah, <laughs> I know. It's hard getting old.
ใครเห็นเราปะวะ
You forget things.
ไปละคือวันนี้แหละโชคดี คือไปครับ ดรอป ตัน
So, May, where's your mommy?
I don't know. She told me she'd be right back, but
อุ๊ย
I waited a long, long
ทะเลทรายเข้า
She got lost in the fog.
Don't worry. I'll help you find her. Dust storm doesn't look good.
เมื่อกี้เผลอกดไปหยุดอัดนี้ จะเข้ามานะเว้ยมีปืนไป ไปเร็ว
Inside.
กูวิ่งอยู่แล้วล่ะ เข้าไปแล้ว โอ้ย มีคนอยู่เปล่า มีนี่จบ
Spots are upstairs.
โอ้ยยอมอ๋อ
Been here?
เสียงอีนี่นี่เอง
Yeah.
ไม่ใช่ทางนี้เหรอทางไหน
Hopefully the good spots aren't too dusty.
ปล่อยท้องหน่อย ขึ้นบันไดมาละ เฮ้ยอะไรอ่ะ ปืนเหรอ ฮึบ ยังไงอะ ยังไง เอาแล้วไงต่ออะ เอากูไปไม่ได้จริง เฮ้ยบ้าเดี๋ยวมาเจอกันดีกว่าเราตอนได้แล้วโอเคครับผ่านเรียบร้อยแล้ว โอ้ย กว่าจะผ่าน เขาไปสำรวจของก่อนเผื่อมีของ มีให้ไหมเนี่ย ไม่มีก็ไปครับ พลังเราเหลือแค่นี้ฮะหลังจากกระโดดเมื่อกี้นี้นะ บอกเลยอะไก่ๆก็ทำได้ครับ
Sounds like there's someone below us.
แต่ตอนนั้นผม เป็นไก่เองนะ อะไรอะน้ำเหอะ
There are generators here.
เอาไม่ใช่น้ำครับ กูเซ็งจังเลยดูวิดีโอจังกันจังเลยเนี่ย Going on in my she
She's got a fever. She's burning up.
โอ้ย
There's a lookout point on the top floor of the mall. If there are any crates on the rooftops, that would be a good place to spot them from.
หลับแล้วครับ หลับไปแล้ว อันนี้เราจะไปไหน แล้วเราต้องลงปะเนี่ย แล้วเราต้องไปทางไหน ก็คงจะต้องลงจริงๆแล้วล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้ งั้นก็ลงดูก่อน แสดงว่าต้องขึ้นครับ อย่างนี้ก็ ประตูไหนอ่ะ มีสองอันเนี่ย อันไหนเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว พลังหมดพลังหมดแน่ๆเลย รีบแล้วรีบแล้ว โอ้ยไม่ไหวจริงๆแล้ว ขึ้นไปต่อครับ ก็ถ้าเล่นโง่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วขึ้นไงเนี่ย
Do it from this position.
ขึ้นไปเร็ว ไม่ ตาย โอ้โหแล้วมันจะไปไงอะครับ
There's a lookout point on the top floor of the mall. If there are any crates on the
คือ
that would be a good place to spot.
ตอนนั้นต้องรีบเลยป่ะต้องรีบไปเลยป่ะ ไปด้านทางนี้เลย เดี๋ยวนะ
No way I can drop that far.
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยว drop ใหม่ โอ้นี่ไง
Oh, thank the Lord. Another person.
อึบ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  แล้วตอนแรกเราไปไง เฮ้ยผมเป็นคนขี้ลืมเนี่ยถ้าไปเจอออกมา เราจะลองทำกัน ไปเร็วไป ต้องรีบปีนก่อนเดี๋ยว จังหวะนี้แหละครับต้องรีบละ โอ้ย ไปแล้วก็ไปต่อ ก็ไปต่อเลย ไปเร็ว
I can't plant a peg here.
เรียบร้อย มีอาหารไหม อู้หูมีอาหารไหม มีอาหารปะวะ โอ้ ช่างมันเถอะ ลงมาจากทางไหนเนี่ยลืมแล้วเนี่ยโอ้ยลืมอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอแล้ว กินก่อนกินก่อน เต็มเลยปะโอ้ย โล่งแล้วมา ทางไหนต่อว่ามาเลยเนี่ยมาพร้อมแล้วเนี่ย คืออะไร โอเคเก็บไว้อะ ตอนแรกกะจะ10 นาทีเนี่ยคือ ติดใจ คือติดใจนะจ๊ะ โอ้โหพากูเหนื่อยอีก ดูแมปได้ไหม ทางนี้จริงด้วย โอ้ เอา ดูว่าของกินครับ ชิบเป่งครับ เพิ่งรู้ครับว่าไม่ช็อต ไปสักครู่หนึ่งขออภัยจริงๆว่ะ นะครับ เฮ้ยอาหาร เมียวอ่ะยา ขึ้นนี่เลยแล้วกัน แล้วไปไงอ่ะ ขึ้นนี่อ่ะ โอ้ยพักกันไว้ตรงนี้ก่อน ถ้าอยากให้ผมลงคลิปอย่างนี้ออกมาอีกก็ กดไลค์นะฮะแล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย